แล้วเอ๊ะไปรู้ได้ยังไงไปเช็คมือถือก็เอาเขาคุยกันอะไรเงี้ย
จะบอกว่า บุญบาปพี่หนูโชคดีมากๆเลยที่หนูเลี้ยงน้องกุมารไว้ จริงๆหลายคนคงนึกว่าเฮ้ยโรคจิตแปลว่าเลี้ยงกุมารแล้วเขาบอกได้วันนั้นน่ะถ้าไม่มีน้องกุมารจะไม่มีวันนี้เพราะว่าเอ๊ะจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
เอาละครับนี่คือสิ่งที่ผมพูดไว้ในช่วง introduction ตะกี้เนี่ยฮะว่ามีสิ่งลี้ลับเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของทั้งคู่จับ ผู้ชายนอกใจ ใช่ไหมฮะโดยน้องกุมาร เนี่ยที่นี่เรากำลังพูดถึงกุมารทอง
ใช่ค่ะ
นะฮะนี่คือเรื่องสายมูนิดหน่อยนะครับเอ๊เลี้ยงกุมารทอง
เอ๊ะเลี้ยงน้องกุมารทองไว้ทั้งหมด19องค์กุมารเอ๊จะตกทอดมาจาก เกจิอาจารย์หรือหลวงปู่หรือเจ้าอาวาสที่มรณภาพใกล้มรณภาพแล้วก็ให้เราเนี่ยนำน้องกุมารมาบูชา
แล้วกุมารทองมาเกี่ยวเนื่องกับ กรณีอันนี้ยังไง
จริงๆแล้วฟ้องรู้ตลอดว่าเราเลี้ยงกุมารแล้วเราเวลาไปต่างจังหวัดเราจะเห็นน้องแบบจะคุยกับเขาตลอดว่าน้องอยู่ข้างๆนะน้องบอกทางนะเพราะเวลาที่เอ็หลงทาง GPS ยังสู้น้องไม่ได้เลยค่ะ
เอาละครับตรงนี้เรากำลังพูดถึงกุมารทอง
ใช่ค่ะแล้ววันหนึ่งตอนนั้นตีสองนั่งอยู่ตรงระเบียงน้องแม่ไม่ไหวแล้วนะบอกไม่ไหวอะไรพี่ฟ้องอ่ะเริ่มคุยกับคนอื่นไม่คุยหรอกคุยแม่
เวลา นี่เสียงของน้องกุมาร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พูดกับเรา
พูดกับหนูคนเดียวค่ะ
เหรอ
พูดตรงระเบียงตีสองค่ะ
ตอนตีสอง ซึ่งฟร้องไม่อยู่
หลับค่ะ
อ๋อ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเอ๊ะปล่อยให้ฟ้องเที่ยวกลางคืนได้โดยที่เอ๊ะไม่วุ่นวายเขาเด็กวัยรุ่นมันต้องมีโลกของเขาไงพี่ผู้ชายเขาต้องมีโลกของเขานะเขาจะไปไหนก็ไปแต่ตีสองต้องถึงบ้าน
เอาละ
พอเขากลับมาปั๊บอ่ะน้องกุมารบอกแม่ไม่ไหวแล้วนะหนูทนไม่ไหวกันแล้วแล้วก็แย่งกันพูดค่ะแม่ฟังนะฟังนอกใจฟังนอกใจฟังนอกใจย้ำอยู่ได้นอกใจนอกใจ
ฟร้องนอกใจ
ใช่เขาจะพูดเสียงเล็กๆใช่ใช่ใช่กุ้งยิ่งอยู่ในหูอีกคนบอกว่าจะข้ามแบบเสียงใหญ่มากเสียงโกรธมากแล้วบอกแล้วจะรู้ได้ยังไง
ฟร้องนอกใจฟร้องนอกใจ
โทรศัพท์คุณเนี่ยโทรศัพท์เอ๊ก็ถามว่าโทรศัพท์ทำไมเขาบอกโทรศัพท์เขาเนี่ยเอ๊เข้าไม่ได้เพราะหนึ่งฟ้องจะมีโค้ดอะไรของฟ้องวะทำอะไรบ้างนะ
เราจะมีรหัสสแกนเข้าโทรศัพท์นะฮะใช่
รหัสเข้า
เยอะมากจนน้องบอกว่าแม่ต้องเข้าไปที่
โอเค
Messenger อีเราก็บอก Messenger คืออะไรเอ๊ไม่รู้จัก Messenger
นี่น้องบอกหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะเอ๊บอกแล้วเปิดยังไงน้องเดี๋ยวหนูจัดการให้แล้วอยู่ก็เปิดหน้าจอพี่มันเหมือนหนังผีที่แบบปุ๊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 บหน้าจอปุ๊บอย่างเงี้ยพี่แล้วก็เข้าไปถึงหน้า Messenger เปิดปั๊บพี่หนูเจอน้ำตาหนูไหลพรากเลยอะค่ะขนาดเป็นผู้หญิงที่สตรองมากเข้มแข็งหนูไม่เคยคิดว่าเขาจะคุยกับผู้หญิงคนอื่นนอกจากหนูและไม่เคยคิดคือทุกทางเนี่ยหนูไว้ใจน้องมาตลอดจนวันที่หนูอ่านแล้วมันไม่ใช่คนเดียวพี่มันสองคน
อ๋อยในขณะที่ฟรองนอนหลับกรนอยู่เราก็อ่านไปเรื่อย
แล้ว ใช่ โหพี่
ร้องไห้ไปด้วย
ถ้าอ่านแล้วมันจื้อตรงแบบคำพูดที่เขาพูดกันไปมาในขณะที่มีหนูอยู่ความรู้สึกคือแบบ แล้วเห็นฉันเป็นอะไรอ่ะคือถ้าจะไปอ่ะเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะมีความรู้สึกว่าถ้าจะไปไปเลยแต่อย่าเหยียบกันแบบนี้อย่า อย่าสวมเขา จะไปบอกเอ๊ะตรงๆเอ๊ะโคตรแมนเลยพี่แค่บอกว่าชอบคนนี้รักคนนี้หนูเคารพการตัดสินใจของเขาเพราะหนูรักเขาหนูก็จะเอาเขาไปเจอกันแล้วถ้าผู้หญิงนั้นดูแลได้ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ใช่
ก็เลยปลุกขึ้นมา
ปลูกเดี๋ยวนั้นค่ะไม่ได้ปลูกธรรมดาปลูกยังไงคะเล่าเลยค่ะเล่าเรื่องจริงเลยค่ะ
อ้าว
กระชากหัว
เออ
ใช่กระชากหัว
ชาหัวขึ้นมาเลย
ใช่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 หนูทำอย่างนี้เลยแล้วไงต่อ
แล้วก็ จะมีตีบ้างอะไรบ้างฮะพี่ตีฟ้องได้คือฟ้องไม่ทำฮะคือยอม
เออ ใช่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 
คือ ตามสภาพอะฮะ
ยอมรับตามความสภาพความผิดที่ตัวเองทำเอาไว้
ใช่
เราก็เลยโทรไปหาน้องผู้หญิงแบบว่าพี่หนูไม่รู้เรื่องว่าพี่คบกันบอกมึงบ้าปะเนี่ยบอกไม่รู้เรื่องฉันบ้านฉันกินข้าวไม่ได้กินหญ้าในไลน์ที่แกคุยกันแกพูดถึงชื่อเอทุกคำ
อ้าว
ถ้าแกจะวัดกับฉันฉันเป็นคนตรงหรือฉันไปหาแกเองฉันนักเลงพอ
โอ้ย
ไปหาเองจริงๆค่ะไปเคลียร์
ก็เลย
ไปค่ะ
จะไปเลยเหรอ
ไปฮะ
ว่าโอ้โหคนระดับหนูแล้วพี่จะไม่ไปเอาไว้เหรอหนูจะเอามันไว้ไหมอ่ะก็ไปมันไม่กล้ามาเจอปรากฏไม่เจอค่ะเรื่องนี้ก็ผ่านไปแล้วก็สอนฟ้องบอกว่าเข้าใจเด็กวัยรุ่นเข้าใจผู้ชายทุกคนมันต้องมีเรื่องของความเจ้าชู้บ้างอะไรบ้าง
เออ
แต่คุณต้องให้เกียรติแฟนถ้าวันหนึ่งเอ๊ะทำบ้าง ฟ้องจะรู้สึกยังไง
อืมใช
ไม่ใช่ว่าอายุขนาดนี้จะไม่มีคนมาชอบก็ยังมีอยู่นะคะเดียนน่ะฮ่ายังมีอยู่อะไรเงี้ย
่ นี่ อ่าใช่
ก็สอนเขาจนเรื่องนี้เลยมาปัจจุบันนี้เป็นไงเจ้าชู้อยู่ไหมเรา
ตอนนี้เลิกแล้วครับเลิกเจ้าชู้แล้ว
เลย
เอา
เออ
รักพี่คนเดียว
ให้จริงๆออกรายการนะเนี่ยห้ามโกหกประชาชนนะกำแพงมีหูประตูมีช่องนะโกหกเพราะเขาจับได้นะ
ครับ
เออโอ้โห
ครับ <laughs> เลิกเจ้าชู้แล้วครับ
ครับ
ฮะแล้วรักพี่คนเดียวครับ
ท่านผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้นะฮะคงจะอยากรู้แล้ววันนี้คุณเอบอกว่าจะอัญเชิญมาไม่ทราบว่าวันนี้จะอัญเชิญมาสักกี่องค์เชิญครับ อ้าวละครับเป็นสององค์
ที่เอามาจาก 19องค์ค่ะ
จริงๆด้วย เป็นสององค์จริงๆด้วยสวัสดีคร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ับมีชื่อใช่ไหมครับ
มีค่ะอันนี้ชื่อน้องหน้าทองค่ะ
น้องหน้าทององค์เล็กนะฮะน่ารักมาก
ค่ะ
สูงประมาณสัก1 นิ้วได้นะครับ
ค่ะ อันนี้ทำพิธีมาหมดแล้วข้างในก็จะมีมวลวัตถุที่ดีนะคะที่แบบว่าคอยคุ้มครองเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วข้อสำคัญที่วิทยาวัฒน์ค่ะขอโทษนะคะประชาชนก็จะมีตะกรุดค่ะถ้าเป็นของที่มาทางพระอะค่ะจะมีตะกรุด
ครับ
ค่ะ
ส่วนองค์
องค์นี้เอามาจากวัดค่ะอันนี้เอามาจากวัดอันนี้เป็นเรซินแต่ว่าพระอาจารย์ท่านลงอักขระให้แล้วค่ะองค์นี้ชื่อน้องถุงทองค่ะ
ใหญ่ นะฮะ โอ้ หน้าทองกับถุงทอง
ใช่ค่ะ
น้องถุงทองนี่สูงประมาณ2 นิ้วนะฮะ
ค่ะ
ก็นิดเดียวเล็กมากนะครับ
แต่ดุมากค่ะ
น้องหน้าตารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเราก็พยายามที่จะให้ได้เห็นเป็นภาพนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นภาพเป็นประมาณนี้ได้ไหมครับเอครับ
ไม่ใช่ค่ะน้องจะเป็นแบบออกสีทองเนื้อตัวจะเป็นทองนิดนึงแต่อ้วนกว่านี้หน่อยแต่ก็ประมาณนี้ค่ะแต่อ้วนกว่านี้หน่อยแล้วก็ตาจะโตมากตากลมเท่าไข่อะตากลมแล้วเป็นแบบแขกอะค่ะหน้าออกแขกฮินดู
อ๋อน่าจะออกแขก
ไปทางพราหมณ์อะค่ะแล้วก็อ้วนแล้วก็ไม่กอดอกค่ะน้องชอบยืนเอามือปล่อยแล้วก็เท้าเอวสองข้าง
อ๋อ
แล้วน้องก็ใส่สังวานเยอะมากสังวานถ้าเป็นองค์ผู้ชายจะใส่สังวานคือสร้อยนะคุณผู้ชม
อ๋อ
<coughs> จะใส่สร้อยสังวานเป็นเขาเรียกว่าสีน้ำเงินนะคะไพลินสีน้ำเงินนะคะแล้วก็เป็นเพชรแล้วก็เป็นทองค่ะแล้วก็ไขว้กันบนหัวก็จะใส่ไพลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะหยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นโกเมนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ เราเห็นเหมือนเป็นเนื้อเป็นหนังแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะเห็นอย่างนี้เลยค่ะ
แต่ว่าเนื้อจะเป็นสีทอง
สีทองค่ะแล้วองค์อ้วนกว่านี้
อ่า
<laughs> อ้วนกว่านี้
อ้วนๆกลมๆจุ๊บปุ๊กจุ๊บปุ๊กน่ารักนะฮะอ่ะถ้าเป็นการ์ตูนเป็นประมาณนี้ไหม
อ้วนกว่านี้น่ารักน่ารักมากค่ะ <laughs> ก็วันนี้ตาโตๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เสื้อผ้าแบบนี้ใช่ไหมฮะมีสังวานตรงกลางตรงกลางก็จะมีสังวานทับซวง
เออใช่ค่ะใช่ เท้าถูก
แล้วก็มีไพลินสีน้ำเงินมีอะไรนะแล้วก็เป็นทองทองตัวก็จะเป็นทองทองตากลม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีผมแล้วก็มีจุกอยู่ตรงกลางแบบนี้
ถูกค่ะถูกแบบนี้แหละค่ะแต่ว่ามีข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขามาทีจะได้ยินเสียงอะกุ้งกลิ้ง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 อย่างเงี้ยพี่จะได้ยินเสียงเขาเลยค่ะ
นะครับ ฮะแล้ว เอ่อ
หนูจะรู้ว่าเขามาแล้วอะเสียงก็กุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้ง
แล้ว แล้วเสื้อไม่ใส่แบบนี้
ไม่ใส่ค่ะ
แล้วก็นุ่งเหมือนโจงเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอเคเอาละครับคงจะได้เห็นภาพนะฮะน้องผู้หญิงตะกี้พูดถึงน้องผู้หญิงฮะน้องผู้หญิงจะน้องกุมารีใช่ไหมฮะ
ค่ะ กุมารีค่ะเขาเรียกกุมารี
กุมารีเป็นจะประมาณนี้ไหม
ใช่ค่ะแต่น้องไม่เปิดพุงค่ะ
ไม่เปิดผมเอา
<laughs> น้องใส่ปิดหมดเลยค่ะเรียบร้อยใส่เป็นเกาะอกเนี่ยค่ะแต่ปิดหมดเลยค่ะแล้วก็เป็นจุงกระเบนเหมือนกันค่ะบางทีก็เป็นผ้าถุงแล้วแต่เขาอะค่ะสร้อยน้องเครื่องประดับน้องส่วนจะเป็นทับทิมค่ะน้องผู้หญิงจะเป็นทับทิมกับเพชรแล้วก็ทองค่ะที่เห็นนะทับทิมเม็ดใหญ่ๆอะ
อืม จะออก โอ้จะออกเป็นสีแดงสีชมพูอะไร feel นั้นนะฮะความที่เป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเม็ดใหญ่ๆ ใช่ค่ะ
เอาแหละเมื่อมีเลี้ยงกุมารทองพี่เป็นผู้ที่มาช่วยเอ้ในแทบจะทุกเรื่องในชีวิต
ใช่ค่ะ
แล้ว มีผลต่อชีวิตของฟรองก์ยังไงชีวิตรักตอนนี้เรากลัวไหมกลัวว่าถ้าเราทำอะไรผิดเนี่ยเอ้ต้องรู้แน่นอนเพราะว่าเอ้มีนักสืบ
ครับ อืม
ตัวน้อยๆ
ครับ
หลายองค์อยู่ด้วยกัน
ครับตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วฮะไม่กลัวแล้วแต่ปีที่ที่ผ่านมาที่โดนจับได้ก็ คิดว่าน้องกุมารคงไม่บอกก็แหละก็เลยแบบลองกันแหล้ว
อ๋ออยากจะลองของ
ใช่อยากลองของว่าน้องกุมารจะบอกไหม
เออ
ก็แหละฮะก็เลยโดน
เลยรู้เลย
<laughs> จับได้
วัน
ตอนเนี้ย
เลยใช่ฮะ
ที่ จับได้อะค่ะน้องยังพูดเลยแม่จะให้หนูเตะฟ้องตกกระไดไหมบอกให้หนูเตะตกกระไดไปเลยอะที่แบบนิสัยไม่ดีแบบเขาไม่ชอบคือน้องอะไม่ชอบคนเจ้าชู้ค่ะเหมือนลูกเขาแบบโกรธแทนแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีช่วงที่เขาไปเที่ยวตอนนั้นอีกค่ะเที่ยวกลางคืนปกติฟ้องก็จะเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนเลยเอ้ไม่ไปด้วยน้องมาปลุกหนูตอนตีหนึ่งกว่าว่าแม่ให้พี่ฟ้องกลับกี่โมงบอกว่าให้ฟ้องกลับบ้านตีสอง
โอ้โหเช็คได้แบบนี้เลย
เอ้ให้ฟ้องกลับบ้านตีสองงั้นพี่ฟ้องไม่ได้แล้วล่ะแม่ไม่ได้คืออะไรวะไม่ได้ก็คือว่าพี่ฟ้องจะย้ายที่ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วเอาผู้หญิงขึ้นรถด้วยฮะ
เออ
มีผู้หญิงขึ้นรถด้วยย้ายที่ด้วยจริงค่ะน้องบอกตรงไปแล้วแม่ไม่เชื่อเหรอแม่ไปถามพี่ฟ้องเลย
ใช่โทรมา
ผู้หญิงขึ้นรถ3คนนั่งข้างหลังผู้ชายข้างหน้าเป็นกระเทย1คนแม่ไปถามเขาว่าย้ายที่จริงไหมเวลานี้ใช่ไหมกำลังสตาร์ทเครื่องขึ้นรถใช่ไหมถามฟ้องฟ้องบอกเฮ้ยเอาใครมาดูวะอะไรอย่างเงี้ยไอ้บอกน้องกุมารบอกหมดเรียบ
ใช่ฮะ ตอนแรกคิดว่าส่งคนมาดูหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่
เออ ใช่หรือเปล่าเอ๊ะส่งคนไปเปล่า
ตรงเป๊ะเลยฮะ
โอ้ยตีหนึ่งตีสองใครมาดูกับหนูแล้วพี่เขาหลับกันหมดแล้วไม่มีใครมายุ่งกับหนูหรอกเพราะหนูเป็นคน้ไม่ยุ่ง
โอ
นั่นแหละฮะ
ค่ะไม่ชอบให้ตาม
นั่นแหละฮะตรงเป๊ะเลยฮะ
โอ้โห
ก็คือรู้เรื่องหมดอะค่ะ
คือเหมือนว่าน้องก็จะติดตามตัวเออยู่ตลอดเวลาแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเออยู่ตลอด
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
เวลาถามนิดนึง ตอนนี้น้องอยู่แถวนี้ไหมครับ
อยู่ค่ะ
ไอ้จริงเหรอ
จริงค่ะ
น้องนั่งอยู่แถวไหนครับตอนนี้
น้อง <laughs> น้องอยู่แถวพี่แล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
อยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลื่อนมานั่งตรงนี้แล้วก็เลื่อนแล้วแต่เขากระโดดไปกระโดดมาจริงๆอะตอนจะมาน้องจะให้เอารถบังคับเลยมาเล่นนี่บอกไม่เอาหนูขูปวดหัวมาก
แล้วยังไงนะเอก็นะมีน้องคอยช่วยดูแลคนรักของเราดูแลความรักของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเอห่วงไหมว่าวันหนึ่งมันจะถึงเวลานั้นที่เอจะเกิด
ก็ห่วงค่ะแต่ว่าที่เอที่
กลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัวแล้วค่ะปกติและทำใจแล้วค่ะเพราะเป็นเรื่องปกติของคนอายุมากกว่าเขาจะต้องเนาะ
ต้องดูแลตัวเอง
ต้องดูแลตัวเองแล้วข้อสำคัญคือพออายุมากกว่าเราก็ต้องใส่ใจแบบว่าคือถ้าเขาจะไปเราลังไม่ได้หรอกค่ะ
ตกลงดูแลตัวเองยังไงครับ
ต้องดูแลมากกว่าเดิมเยอะมากค่ะเพราะว่าการที่มีแฟนเด็กกว่า31ปีและอย่างหนึ่งคือฟองก็ยังหน้าตาดีไปไหนก็คนกรี๊ดกราดกรี๊ดกราด
อืม เออ
ซึ่งไม่ใช่ฟองคนกรี๊ดกราดอย่างเดียวนะเอ๊ก็มีคนกรี๊ดกราดนะจ๊ะ
จ้านี่ดูชัดๆกันหน่อยดีไหมขออนุญาตให้คุณเอเขา
ได้ค่ะ
ถอดหน้ากากดีไหม
ได้ขออนุญาตนะคะขออนุญาตถอดหน้ากาก
เออ อ้าวถอดหน้ากาก ดูนะฮะพอถอดหน้ากากออกมาดูยังพองอยู่เลยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ดูแลยังไง
ก่อนหน้านี้ค่ะก็ตามวัยอ่ะพี่มันมีเพราะตอนนี้ปีนี้นะคุณผู้ชมคะเออายุ54ย่าง55แล้วค่ะซึ่งอยู่วงการมานานมากก่อนหน้านี้ค่ะปัญหาของเอก็คือตามวัยอยู่แล้วค่ะปัญหาแรกของเอเลยค่ะก็คือผิวเอแห้งกร้าน
อืม อืม
คือคนอายุเยอะผิวจะเริ่มแห้งไม่มีน้ำมีนวลแล้วค่ะยังไม่พอค่ะจับแก้มรู้สึกว่าเฮ้ยแก้มเอรู้สึกหย่อนคล้อยไม่กระชับแล้วไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะอุ้ยทำไมมันนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแย่แล้วสิ่งที่ตามอีกคือริ้วรอยคุณผู้ชม
อืม อืม
พี่เอ๊ริ้วรอยมาเลยค่ะหน้าผากไอ้นี่เป็นเส้นเลยนะคะนี่ตีนกาขึ้นอย่างนี้ถุงใต้ตาล่างมาเป็นถุงเบ้อเร่อเลยค่ะแล้วก็ร่องน้ำหมากลึกๆแบบนี้ร่องแก้ม
เออไม่มีแล้วอ่ะถุงใต้ตาไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะเมื่อก่อนเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วยังไม่พอพี่หนูมีฝ้าแดดตรงเนี้ยค่ะ
พี่ก็จำได้ เออ
ฝ้าแดดของเอนะคะเรียกว่าเนี่ยดูในรูปได้ว่าฝ้าแดดหนูจะเป็นกลุ่มก้อนมากและดำ
เออ
แล้วฝ้าแดดตัวเนี้ยฟ้องเคยทักเอว่าหน้าเอแบบตรงนี้คืออะไรนะที่ฟ้องเรียกสมัยก่อน
ถามพี่เอว่าเออเป็นปานดำเหรออย่างเงี้ย
เออเออ
คือเด็กไม่เข้าใจ
หน้าดำมากฮะ
เออ
เสร็จปั๊บก็
จริง
ทำไงดีเครียดไปเจอน้องแอนโชคดีมากที่กองถ่าย
กำลังจะถามว่าแก้ปัญหายังไงอืม
ใช่ค่ะไปเจอแอนปั๊บเอมองหน้าน้องแอนเฮ้ยเธออายุเลข5แต่หน้าน้องแอนเอมองแล้วว่าเฮ้ยหน้าแอนเหมือนเลข3ตลอดเวลาเลยค่ะ
ถูก
นะคะแอนซิเลียมเนี่ยค่ะเขาแบบหน้าเหมือนเลข3ตลอดเวลาแอนก็บอกว่าพี่เอเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
เออ
แอนอยากให้พี่เอลองใช้ครีมกระปุกนี้ minus 20 ของแอนซิเลียม
อ่านี่
นี่แอนก็ให้กระปุกนี้มาค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะเขาบอกว่ามีริ้วรอยตรงไหนแก่ตรงไหนนะคะให้โปะตรงนั้นไว้ได้เลยค่ะหลังจากทดลองใช้วันแรกค่ะพี่วิทยวัฒน์เอเนี่ยเป็นคนหน้าแห้งวันแรกของตัวเอเองนะคะลองใช้ผิวเอจะชุ่มชื้นขึ้นจากที่แห้งๆชุ่มชื้นหลังจากนั้นเอใช้ต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมจะรู้เลยว่าริ้วรอยต่างๆของเอนะที่เอเคยหน้ามีริ้วรอยเยอะๆแลดู ตื้นขึ้นนะคะฝ้ากระจุดด่างดำบนบริเวณในหน้าตรงนี้ค่ะฝ้าแดดของเอ๊นะคะแลดูจางลงนะคะแล้วผิวก็แลดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ
พูดซะขนาดนี้ถ้าผู้ชมตีสิบเดย์เขาสนใจ จะมีโปรโมชั่นอะไรให้กับผู้ชมของเราบ้างไหมเอ๊พิเศษพิเศษหน่อย
มีค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการเลยค่ะวันนี้นะคะมีส่วนลดให้ถึง 70% ค่ะ
ไอ้ยอ
ปกติค่ะคุณผู้ชมคะ1กระปุกเนี่ย 2,990 บาทค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโทรทัน99 สายนะคะซื้อ1กระปุกแถมเลยค่ะอีก2กระปุกค่ะ
เป็น3
ยังไม่พอค่ะแถมอีกค่ะเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะซึ่งใช้แล้วผิวแลดูเรียบเนียนแล้วก็หอมติดตัวมากๆค่ะทั้งหมดคุณผู้ชมค่ะ4ชิ้นนี้ค่ะจากราคา 9,860 บาทคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,990 เท่านั้นค่ะพี่ต้องโทรให้ทันที่ 1577 เลยแหละ @minus 20 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางใครแบบว่าเอ้ยพี่หนูยังไม่สะดวกเงินหนูยังไม่ออกจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้ค่ะเงินเดือนออกค่อยมาซื้อก็ได้แต่ให้จองสิทธิ์ก่อนนะคะ
อืม
มีดาราใช้เยอะมากพี่
อืม
อย่างน้องเอิร์กพรหมพรนะคะฝ้าแดดของน้องเอิร์กพรหมพรแลดูจางลงมากๆเลยค่ะแล้วก็มีน้องนิโคนะใช้จนริ้วรอยแลดูตื้นขึ้นค่ะ
โอ้ สุดยอด
ค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าคือตัวเดียวจบเนี่ยค่ะเนื้อครีมซึมซับง่ายด้วยนะคะตัวนี้นะคะ
เออ เออ
นี่ให้ดูแล้วค่ะทำจากสารสกัดจากทองคำแล้วก็นี่โลแกะค่ะนี่ค่ะแค่นี้ค่ะมันถึงได้ชุ่มชื้นแล้วก็ดีมากค่ะใครแบบแพ้ง่ายผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้คนก็เริ่มทักแหละเฮ้ยพี่เออายุ55จริงเหรอเพราะดูไม่เหมือนอายุ55เลยอะค่ะ
อ๋อ ทอง เออ
คือภูมิใจมากนะไปไหนคนก็บอกว่าพี่เอดูหน้าแบบ หน้าในทีวีแบบดูดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับในทีวีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆกล้องซูมได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฟองเห็นหน้าเอสามารถให้ฟองดูหน้าสดได้ถ้าเอล้างหน้าสดเนี่ยคือเป็นไงบ้างคะเวลาล้างหน้าสด
ครับ สวยฮะหน้าใสแล้วก็นิ่มมากครับ
เออ โปรโมชั่นอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะวันนี้ซื้อ1นะคะแถม2ยังไม่พอแถมโลชั่นน้ำหอมอีก1ค่ะจากปกติราคา
อืม
9,860 บาทวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นนะคะโทรมาที่
1577
1577 หรือ Line @minus20 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้นะคะ
99 ท่านเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะอยากจะบอกทุกคนว่าอายุเลข5แต่หน้าไม่ป้านะคะ
<laughs> นี่นะครับก็เป็นความรักที่ จะต้องอยู่ในสายตาของพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะคู่นี้นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
วันนี้ฟร้องมีอะไรที่จะพูดกับ ความรักของเรากับคุณเอ้ไหม
อ๋อมีครับ
จริงอ่ะ
จริงฮะ เดี๋ยวเป็นอย่างนี้
พูดอะไรอ่ะ อะไรของเธอ
นี่ เอาแล้วเอาแล้ว
ปกติเขาเป็นคนแบบง่ายๆไม่ค่อยโรแมนติกค่ะน่ารักก็เป็นเด็กน่ารักง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรจ๊ะ
เหรอ อาย
โอ๊ ย เอ็นดู
เออ
ครับก็ขอบคุณพี่เอนะครับที่ดูแลฟ้องมาตั้งแต่ปีแรกจนถึงตอนนี้ฮะก็ คอยสอนฟ้องทุกอย่างเลย ก็ขอบคุณแล้วก็ จะดูแลพี่เอแล้วก็จะรักตลอดไปฮะ
สัญญาก่อนว่าจะไม่เจ้าชู้แล้ว
นี่
เลิกเจ้าชู้ฮะรักพี่คนเดียว
เห็นแล้วใช่ป่ะ
เข็ดแล้วครับ
ไม่ทำแล้วเนาะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
<laughs> นี่ครับคือความรักของสองวัยนะฮะต่างกันถึง31 ปีแต่ความรักคือพลังสุดยอดที่จะดึงดูดคนสองคนเข้าหากันอย่างไม่มีวันเสื่อมคลายและเอก็ดูแลตัวเองได้สวยงามขนาดนี้ขอให้รักกันยืนยาวครับเอ้ชุติมาและคุณฟร้องครั
ครับ ครับ
บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตะกี้บอกว่าสองคนนี้แบบมีความเหมือนกันในเรื่องของการทำบุญทำทานใช่
ใช่
ใช
ไหม
ค่ะ
่
ล่าสุดเอ้เพิ่งไปทำบุญมาพี่ที่เหนือค่ะเอ้ไปช่วย เด็กยากจนบนดอยบ้านแม่สายดอยตุงแล้วทีนี้ไปเจอปางช้างหนึ่งช้างจะตายอ่ะพี่ช้างแบบว่าเหมือนแมมมอสอ่ะช้างมีแต่หนังหุ้มกระดูกอะค่ะแล้วเอ๊ก็ถามว่าเขาจะรอดยังไงอะคะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเขาจะปิดปางแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวปางช้างอีกเลย
เขาบอกว่าเอ๊ต้องทำพิธีการบวชช้างค่ะบวชช้างแปลว่าต้องซื้อชีวิตเขาให้อยู่ได้10 เชือกคือเอ๊ต้องทำพระพิฆเนศขึ้นมากับอาจารย์พลมหาจินดาท่านเป็นคนทำพิธีพราหมณ์โดยเฉพาะให้เราพระพิฆเนศเอ๊พี่วิทยวัฒน์เป็นพระพิฆเนศที่เป็นแบบมาจากพุทธคยานจากอินเดีย
โอ้
เป็นหอยสัง5องค์เรียงรายได้ทั้งหมดหนูจะไปช่วยบวชช้างทั้งหมด10 เชือกหนูทำมาแค่ 9,999 องค์จบค่ะรุ่นนี้นะคะชื่อว่ามหาสังมนตราเศรษฐีค่ะ
ถ้าคนที่อยากจะได้พระพิฆเนศปางนี้ไปบูชาต้องทำยังไง
จริงๆทักไลน์เอส่วนตัวก็ได้ค่ะ AEY 253010 ค่ะ
ขออนุญาตบอกบุญไว้ตรงนี้เลยนะครับถ้าท่านที่สนใจ
ใช่ค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ